สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager 2023อีกครั้งนะครับ เราอยู่กับ McLaren 2026 นะครับมาแล้วก็ race สุดท้ายนะครับ race ปิดฉากของซีซั่นนี้นะครับ โอเคไปลุยกันเลยครับอาบูดาบีในอีก 4 วัน โอเคไหมเดี๋ยวเรามาประกอบรถกันดีกว่านะเราต้องเน้นอะไรนะ Crucial เป็น Top Speed และ Medium Speed เนาะแล้วก็รองลงมาเป็น Low Speed Cornering มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเลยนะ <laughs> ก็รอบนี้ก็น่าจะเหลือๆ โอเค ตรงนี้ถ้าเราเอาแชสซี3เราจะได้ Medium Speed มาค่อนข้างเยอะนะ แต่จะเสีย Top Speed เยอะเหมือนกัน งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน Front wing replace ไปเลย rear wing มันได้ top speed ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าได้ medium speed มาเขาเรียกว่าไง นิดเดียวนะ งั้นผมว่าไม่คุ้มนะ sidepod งั้นใส่ตัวเดิมไปเนาะsidepod ตัวนี้เสีย low speed cornering นิดนึงได้มา30เสีย30แล้วถ้าเทียบกับแชสซิสล่ะ ไม่เสีย low speed cornering นะ งั้นผมว่าเอาตัวแชสซิส3แล้วกัน แล้วก็ sidepod 2ใส่ไว้ก่อนเนาะ underfloor เสีย low speed cornering ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ไม่มีแล้วด้วย งั้นก็ใส่ทดแทนไปเลย suspension ได้ medium speed cornering มาก็เยอะอยู่นะ แต่ก็เสีย low speed cornering เหมือนกัน งั้นคิดว่ายังไม่เอาดีกว่านะ อ่ะ โอเค เราใส่อะไรบ้างนะ ใส่แค่แชสซีใช่ไหมโอเค ใส่แค่แชสซีนะ ตอนนี้ medium speed cornering เราเป็นที่ 4 นะ เราตามใครอยู่นะ ไม่ใช่เรดบูลไม่ใช่เฟอร์รารี่แมคคาเรนก็ได้อยู่นะ ใครอ่ะ เอาพีนมั้ง น่าจะตามเอาพีนนะ ไม่ใช่เมอร์ซิเดสด้วย ไม่เรดบูนะ เป็นเรดบูนะเรดบูที่ medium speed ดีกว่าเรานะ ดีกว่าเยอะไหม ดีกว่าเล็กน้อยนะ แล้วตัว top speed เราก็ดีกว่าเขาเล็กน้อย ตรงนี้ผมว่าเราเอายังไงดี ผมว่าอย่างเงี้ยแหละ ปล่อยอย่างนี้เลยแล้วกัน ถือว่าน่าจะสูสีละ อ่ะ โอเค อีก4วัน pit crew เราเป็นไงบ้าง โอเค9 9 3 9 3 27เนาะแล้วก็พักอีกนิดนึงก็ได้อยู่ โอเคไปน่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค cost cap เราก็ยังเหลือ 80,000 นะ ถูกต้องแล้ว โอเคปะต่อเลย ERS เสื่อมสภาพแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะ เราคงไม่อยากจะมาซื้อ ERS เพื่อใช้แค่ race 2 race นะ โอเค งั้นก็ไปลุยกันเลยครับ ปิดฉากนะ ปิดฉากซีซั่นนี้ โอเคไป race เป็น standard เลยนะ แข่งกัน 58 รอบนะครับ 1 รอบนาที 23 นะ ไม่มีฝน safety car chance ออก 67% pit lane time loss 20 วิมี DRS 2 โซนด้วยกันเหมาะกับ top speed และ medium speed cornering มากที่สุดรองลงมาเป็น low speed cornering นะ Expect strategy คือ one stop 1 แผน two stop 2 แผนนะ ตรงนี้น่าจะแปลว่า two stop น่าจะดีกว่านะ เดี๋ยวเราดูยางกันตัวยางนะครับก็ ยางตรงนี้ใช้ได้ soft ใช้ได้แค่ 14 รอบโดยประมาณนะ ส่วนตัว medium ใช้ได้ประมาณ 16 รอบนะ 14 กับ 16 อย่างนั้นแปลว่าตัว medium เนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีมากนัก 14 14 28 16 ไม่พอนะ งั้นอาจจะต้องยืด soft หน่อยเนาะยืด soft อาจจะเป็น 18 18 36 ก็เหลืออีก 22 22 ก็ไม่ดีพออยู่ดีสำหรับ medium งั้นก็ควรจะเล่น hard เนาะ อย่างนี้ hard น่าจะดีกว่า ป่ะ เดี๋ยวเราเอาเป็น soft hard soft แล้วกันนะ แล้วก็ performance target ก็ fastest lap น่าจะได้เนาะ qualify position ตรงนี้ไม่ชัวร์งั้นเอาออกไปก่อนดีกว่า โอเค ประมาณนี้น่าจะเรียบร้อยนะไปลุยกันเลยครับอาบูดาบีโอเคครับไป 300% ก็เมื่อกี้ก็เท่าที่ส่องมานะครับ ก็มีหลายคนเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปเหมือนกัน ก็เราอาจจะสู้เขายากหน่อยในรอบนี้นะ เพราะว่าตัว ERS เราอะเหลืองแล้วนะ แล้วก็เหลืองแบบขีดล่างด้วย คือค่อนข้างต่ำเลยทีเดียว แต่ gearbox ยังเหลือค่อนข้างเยอะนะ 79% เนี่ย ส่วนเครื่องยนต์ 54% ก็กลางๆนะ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่เกียร์ERS เนี่ยแหละที่มันต่ำนะ โอเคไม่เป็นไร เราก็สู้เต็มที่นะแชมป์แล้วยังไงก็ได้ โอเค ไปเลย รีบออก โชจะลากเลแคลร์นะ แล้วนอริสลากโชอีก เอ้ย เลแคลร์ลากนอริสอีกทีนะ เฮ้ย โชเร็วกว่าเราอ่ะ เดี๋ยว โชเร็วกว่าเราอ่ะ เขาก็เปลี่ยนเครื่องยนต์มานี่หว่าใช่ปะเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์มานะ เครื่องยนต์เขาแรงอยู่ โอเค อันนี้ไม่น่าแปลกใจนะ แต่เดี๋ยวรอดูคนอื่นก่อน ใส่น้ำมันรอเลยไป ดูจากทรงแล้วเราน่าจะรอดนะเราห่างจาก Red Bull แค่ 0.4 0.5 เองนะน่าจะยังรอดอยู่ แต่ผลสุดท้ายผมว่าน่าจะห่างกันแค่ประมาณ 0.7 0.8 เท่านั้นนะแต่ ได้อยู่สบาย แต่ Q2 เนี่ยสิน่าจะยากแล้ว โอเค ยังรอดอยู่นะ บวก 0.6 นะที่ 10 อ่ะ งั้นอาจจะรอด Q2 ได้ก็ได้อ่ะ โอเคลองดูอันนี้ยางเก่าก่อนเพราะว่าเราอยากจะใช้ soft hard soft นะดังนั้นเราต้องเก็บ soft ไว้หน่อย โอเคปะ วิ่งเลย โชว์มาอีกแล้ว <laughs> นอริสจะตามโจทันไหม นอริสตามน่าจะพอได้อยู่นะ โอเคอย่างนี้ค่อยพอได้หน่อย แต่ว่า เฟอร์รารี่ก็ยังเร็วกว่าเรานะเฮ้ยแต่เวลาถือว่าดีนะ เวลาถือว่าดี ดีกว่ารอบที่แล้วอยู่ อย่างนี้ค่อยดูพอไปวัดไปวาได้หน่อยนะ เดี๋ยวนะถ้าเอาเรดบูลขึ้นไปอีกคันหนึ่ง โอเคเราก็ยังอยู่ถูกต้องนะเราก็ยังอยู่ที่ประมาณ ที่6กับที่8ก็น่าจะยังรอดอยู่ โอเค โอเครอดเกือบไปQ3 ก็เดี๋ยวเอา ยางใหม่ไปเลยนะเดี๋ยวเราเอายางใหม่ไปวิ่งเต็มที่เลย โอเคเลแคลร์ออกนอริสออก เดี๋ยวรอบนี้ผัดกันลากแล้วกัน โอเคนอริสตามเลแคลร์ ไม่ได้ อ้าว เลแคลร์เร็วกว่าว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกที รีบออกเลย อันนี้เลแคลร์ตามนอริสนะ เดี๋ยวเลแคลร์ตามนอริสก่อนก็ได้เราน่าจะได้อยู่ เอ้า ก็ยังไม่ได้ว่ะ ก็ไม่เร็วอยู่ดี สงสัยเราจะมาได้แค่นี้นะเนี่ยรอบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
It's race day.
โอเคไป race กันครับ เราเริ่มที่3กับที่8นะก็ยังได้อยู่แหละมาโอเคตรงนี้เดี๋ยวเราเป็น soft hard soft นะตามแผนเลยไป ทั้งคู่เลย โอเค จริงๆนอริสลอง medium hard ดูก็ได้นะลอง one stop ดูไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะมา โอเคน้ำมันก็เดี๋ยวลดไปเลย2รอบนะเพราะว่า ดูจากทรงแล้วเราน่าจะทำอะไรเขาไม่ได้เราก็ต้อง เกาะเขาไปเรื่อยๆนะ โอเคไปดูเลยครับ
Only 58 laps. Anything could happen. It's the Abu Dhabi Grand Prix. And it's lights out and away we go.
โอเคครับเริ่มแล้วครับ race สุดท้ายนะอาบูดาบีกลางปีนะครับไป ลุยไปเลย อีกรอบหนึ่ง attack ต่อ ได้ไหม ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้นะ ไม่ค่อยได้ก็ไม่เป็นไรงั้นก็ปรับเป็น standard balance neutral ได้นะ
Yeah, we just need to make sure that we don't fall off the cliff on that tyre.
โอเค รีบ save ยาง save น้ำมันเลยมาแล้วก็
And slow down now.
ปล่อยไหล ปล่อยไหลไปเรื่อย โอเคอย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้พอได้อยู่ นอริสเราตามหลังออกคอนอยู่เอ้ยมี DRS อย่างนี้ขอ ฮาเวสหน่อย เรายังเกาะเขาได้แบบยาวๆนะงั้นก็ฮาเวสก่อน เอาเต็มๆเลย
Not totally sure what's happened. Seems to be Perez though.
เอ้าเปเรสชนกับเลแคลร์
Has to be said, that was pretty risky, and they'll have to pick.
เดี๋ยวไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะแต่เดี๋ยวขอดูก่อนเอาเลแคลร์ผิดอ่ะแล้วก็ได้ front wing minor damage ด้วย ไม่เป็นไรค่อยๆไปเราไม่ต้องรีบ
Try your best.
เข้า pit ก็ได้นะเราไปเรื่อยๆกัน โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบร้อน โอเค นอริสตรงนี้เดี๋ยว ยาวๆไปนะ ยาวๆไป ส่วนเลแคลร์เดี๋ยว attack เลยแล้วเดี๋ยวเข้ารอบหน้านะเข้าเป็น
Let's get after it.
Hard เนาะรอบหน้า เราไม่มี front wing ให้เปลี่ยนด้วยนะโอเคไม่เป็นไร ไป minor นะยังได้อยู่ โอเค pit stop time 2.181 ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอเคตรงนี้เป็น standard ไปเรื่อยๆนะ โอเคนอริสตรงนี้ก็ค่อยๆไปยาวๆไป น้ำมันตรงนี้ยังปริมๆอยู่นะเดี๋ยวมันค่อยๆกู้กลับมายังได้อยู่ยังไหวอยู่ โอเค เลแคลร์เดี๋ยวฮาเวสนิดนึงแล้วกัน โอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว รอบนี้ ไปเรื่อยๆ นอริสเดี๋ยวรออีกหน่อย รอ30แล้วกัน โอเคน่าจะเข้าได้ละรอบนี้นะไปเป็น hard นะครับแล้วก็ ปล่อยจอยได้เลยไป โอเค ชิวๆปล่อยไหล เดี๋ยวน้ำมันเดี๋ยว save นิดนึงแล้วกันน้ำมัน save นิดหน่อย ปล่อยไหลไปเรื่อยๆสบายๆ แชมป์แล้วยังไงก็ได้นะ เดี๋ยวน้ำมันรอเหลือลบ 0.5 เราค่อยปรับแล้วกันนะ เอาจริงๆคือเราแซงไม่ขึ้นจริงๆนะเราตามไม่ทันจริงๆ โอเคเดี๋ยว balance ได้นะประมาณนี้ไป ส่วนเดี๋ยวเลือกแคลร์เนี่ยเดี๋ยวไหนๆก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวขอ เปลี่ยนวิธีการนิดนึงก็คือเดี๋ยวจะ เป็นเหมือนลากยาวอีกนิดนึงนะเพื่อที่จะให้น้ำมันอ่ะมันน้อยน้อยลงกว่านี้อีก งั้นพุชไปหน่อยแล้วกัน ให้น้ำมันมันน้อยลงกว่านี้พอน้ำมันมันน้อยลงกว่านี้ เราก็จะเร็วขึ้นนะ เราจะลุ้น fastest lap ไง โอเค ประมาณรอบนี้นะ น่าจะได้ละไปพอละ โอเค Stop delay ช่างมัน
Sorry about that. So you'll be all clear on exit.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรช่างมัน อ่ะ aggressive แล้วก็ harvest ได้นะไป
And we'll push.
โอเค ตรงนี้เป็น attack แล้วก็ deploy ได้ไป อัดเลย อัดเต็มที่ สองรอบ โอเค เรียบร้อย งั้นก็ Standard Conserve Harvest เลย
Just need to make sure we keep these tyres in good nick.
ไป นาทีเท่าไหร่นะ นาที 24.416 นะ เฮ้ย ได้อยู่ แต่ว่าก็ยังเร็วไม่เท่าปีที่แล้วนะ ปีนี้ nerf หนักจริง อ่ะ ไป เรื่อยๆ โอเค น้ำมัน โอเคละ ไป เนี่ยดูเหมือนเครื่องไม่ค่อยแรงอ่ะ Two Stop ไม่ work จริงๆ ไปอัดได้หมดเลย มีอะไรใส่หมด
Max Verstappen over the finish line and today's winner. Oh dear.
โอเคครับ ก็จบแล้วครับกับ race สุดท้ายนะ ผู้ชนะในรอบนี้ก็คือแม็กเวอร์สแตปเปนนะตามด้วยจอร์จรัสเซลและเซอร์โจเปเรสนะครับแลนโดนอริสเราจบที่ 8 นะครับ ส่วนเลแคลร์จบ 12 นะไร้แต้มนะ แต่ไม่เป็นไร เขาได้ fastest lap มานะ นาที 24.416 โอเค หลังจากจบมาทั้งซีซั่นนะครับ แชมเปี้ยนของเราก็คือชาร์ล เลแคลร์นะครับ ด้วย 478 แต้มนะ ตามด้วยนอริสที่ 434 แต้ม และแม็กที่ 387 แต้ม ในส่วน Constructor Standing นะ เราก็เป็นแชมเปี้ยนไปนะครับ ด้วย 912 แต้ม ตามด้วย Red Bull 706 แต้ม และ Ferrari 366 แต้ม ตรงนี้ที่ 4 เหมือนจะเปลี่ยนมือมาเป็น LP นะ Mercedes ตกไปเป็นที่ 5 เฉยเลย โอเค Aston Martin แรกๆก็ดูอยู่สูงอยู่นะ ตอนนี้ก็ drop มาเฉยเลยนะครับ วิลเลียมก็แรงขึ้นมานะครับ โอเค DHL Fastest Pit Stop ปีนี้เรายอมไปก่อนนะ คือเราทำได้ไม่ดีจริงๆนะครับ โอเคปะคลิปนี้ก็จะเร็วหน่อย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับ race สุดท้ายนะครับ คลิปนี้ก็สั้นนิดนึง เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะ ก็คือเหมือน เล่นให้มันจบซีซั่นไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันในซีซั่นใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนตลอดทั้งซีซั่นนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ